แพนอยู่บ้านพอดีเลย สวัสดีจ้าน้องแพน
มาให้หยังล่ะนี่ฮะ
ก็อยากมาทำความสนิทชิดเชื่อไว้ตัว
ไผเขาสิไปอยากรู้จักเจ้า
เอ้า น้องแพนบ่ฮู้ติว่าตระกูลอ้ายเนี่ยรวยที่สุดในหมู่บ้านบ่ว่าจะเป็นทองเป็นสิบไหอ้ายก็ให้ได้
บ่เอา
แล้วเพชรบักเม็ดใหญ่ๆเนี่ยน้องแพนเอาบ่
บ่เอา
แล้วที่ให้ที่หน้าเนี่ยอ้ายสิยกให้เลยเป็นพันๆเป็นร้อยๆให้เลย
ก็ยังว่าบ่เอา
เอาแล้วน้องแพนจะได้ยังไงเดี๋ยวอ้ายสิเนรมิตให้เลย
คันสั่นเจ้าล่องยืนขึ้นเบิ้ง ท่าดำหน้าล่ะเพชรกันจังไหนอาย
นี่
ซอยบักพร้าวละอาย
นี่
โอ้ยบักพร้าวมันอยู่สูงสูงอาย โอ้ยยังเจ้าน่ะบ่ผ่านดอกไปสิไปใส่ก็ไปเสียเวลาคอยค่ะ
โอ้
โอ้ยตกใจหมดเลย
หามึงเอ้ย
เอ้าเป็นหยัง คือเฝ้ากลับแท้โอ้จีบสาวบ่
โอ้ยผู้สาวพี่บ้านเนี่ยมัก เฮ็ดให้กูเฮ็ด ดำหน้าซอยข้าว
ฮะ
ดำหน้าซอยข้าวเบิดมือ
เฮ้ย สาวแพนนี่บ่
เออ
มาคนดำหน้ากับสอยมะพร้าวดิบ่
เป็นไง
เข้าทางเลย
มึงถนัดบ่
เว้ยดำมะพร้าวก็สอยหน้าเนี่ยหาดอก
อัน
งานสอยมะพร้าวกับดำหน้าเนี่ย เฮาถนัด เอาสวัสดีจ้าน้องแพน
มาอย่างไรนี่ฮะ
อุ้ย ห่วย ไอ้ก็สิมาสอยมะพร้าวกับดำหน้าแล้ว
คันสั่นเจ้ายืนขึ้นเบิ้ง ไซเฮ็ดท่าดำหน้าเบิ่งกันนะ
อ้าว
ซอยบักพร้าวเบิ้ง
นี่
ทางซ้ายอ้ายทางซ้าย ทางขวาเบิ่งกันนะ โอ้ย
ว่า
ซ้ำนี่นะ
เป็นหยัง
ยังเจ้าน่ะบอกว่าผ่านดอกไปสิไปใส่ก็ไป ไปหลอดนี่นี่นี่
ห่วย โอ้ยนี่
ไป
เป็นไงล่ะ เป็นไงเป็นไง
โอ้ยจักจังไดเนาะน้องเพ่นจะเป็นคนจังไดเนาะจีบเท่าใดก็บ่มาเข้าแม่
อย่าว่าแต่เมืองถั่ว สิให้กูดำหน้าสลักเผาดำหน้าสลักเผาอยู่นั่นแหละ
จักจังไดเนาะ
โอ้ยเสี่ยวเอ้ย เฮาเนี่ยดำหน้าก็เป็นซอยบักพร้าวก็เป็นเด้อ
มึงสิไปจีบมึงสิท่าว่านั่นซะ
จ้า
เอาจังสิ
ว่าไหน
กูขอท่า
ท่ายังไหน
ถ้ามึงจีบน้องแพนติดเนี่ยกูให้มึงอมขี้หมามาพ่นใส่หน้ากูเลย
สวัสดีครับพ่อใหญ่หนอม
เออหวัดดีหวัดดี
โอ้ยเห็นพ่อใหญ่หนอมมาปลูกผ้ากระดำหน้าเก่งเฮ็ดจังไหนบอกข่อยแน่
เอา นี่ ดับหน้ามันสิยากหยังก็ไปถอนกามา เออหน้าที่คาดไว้ก็เขาไปเสียบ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 กล้าเสียบเต็มหน้ามันก็แล้วแค่นั้นตัวบักพร้าวนี่ก็มันแห้งแล้วก็ใส่ไม้ขันเหลานี่สู้เอาสู้เอาสิเอาจักงวยก็สู้ไปโลดเลยนะ
นี่มันบ่แม่นจักสัน
มันจังไหน
ไอ้บักหมานกับบักมืน มันไปเฮ็ดซอยบักพร้าวดำหน้าซอยบักพร้าวดำหน้า ให้เพ่นเบิ่งมันบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน เฮ็ดจังไดพ่อใหญ่น้อม บอกข่อย
โอ้ยนึกว่าเรื่องหยังมันเป็นจังซี่เด้อสิบอกให้ฟัง
เป็นจังได
<laughs> เข้าใจยังเข้าใจยัง
สาวเพชร
เอ้ามายังล่ะนี่ อย่าบอกเด้อว่าสิมาซอยบักพร้าวกับดำหน้าน่ะ ยังเจ้าน่ะบอกบ่ผ่านดอกแห้งๆจังสิสิไปใส่ก็ไปไปไปหนี
เสียความรู้สึกมันเลยตั้งใจมาโอ้ยมากลับอีกแล้วบ้า
อ้าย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 อย่าเฝ้าไปจ้า
ยัง
อุ้ยยังอ้ายน่ะบอกบักพร้าวก็บ่ต้องซอยดำหน้าก็บ่ต้องเฮ็ดดอก
แม่นบ่
แม่น ผ่านแล้วผ่านแล้ว
หาเลยบ่
แม่นอ้าย
เสนอทั้งทุกอย่างมันก็ยังบ่สนใจอยู่
โอ้ยเฮา
เฮ้ย หยุดก่อน หลีกทางคนรอ
ได้แล้ว สิไปใส่
เอ้าสิไปแพ้บักพร้าว ไป
จังสี่ ผู้สาวมักของใหญ่